สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Full Moon Learning พบกับพี่แป้งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ อยากจะส่งมอบให้กับผู้ที่มีเจตนาดี มีความตั้งใจดีในการอยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่น แต่แล้วก็กลับถูกผู้อื่นมองข้ามไป โดนด้อยค่าบ้าง หรือไม่สนใจในสิ่งที่คุณนั้นได้หยิบยื่นสิ่งดีๆเหล่านั้นให้ให้เขาไป ก็ทำให้คุณนั้นเกิดความรู้สึก โอ๊ย ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่ายใจ เป็นกันหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นไปแบ่งปันกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเป็นธรรมดาค่ะ ที่เราเรานั้นถ้าได้ทำสิ่งดีๆแล้วใช่ไหมคะ ก็บางทีก็อดที่จะคาดหวังไม่ได้เนอะว่าจะต้องได้รับผลตอบรับหรือผลตอบแทนจากคนอื่นมาบ้าง ก็พี่แป้งก็เคยเป็นค่ะ พี่แป้งเข้าใจสภาวะนี้ดีเลยล่ะค่ะ แล้วพี่แป้งก็มักจะเป็นผู้ที่ถูกคนอื่นมองข้ามอยู่บ่อยๆ แล้วหนักถึงขั้นโดนด้อยค่าไปเลยก็มี ก็ทำให้พี่แป้งเกิดความรู้สึกชาชินไปเลย แต่ก่อนที่จะชาชินใช่ไหมคะ มันก็แบบว่ารู้สึกเสียเซลล์ รู้สึกแบบ อื้อหือ อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ การที่เราหยิบยื่นให้ไปอ่ะ เขามองไม่เห็นเลยเหรอ ก็บางทีก็รู้สึกเหนื่อยใจอะค่ะ แล้วก็ อืม แต่บางครั้งอะค่ะ ก็มา มันเจอบ่อยๆ มันก็มีการเรียนรู้ใช่ไหมคะ แล้วก็มองมุมกลับว่า ไม่เป็นไร เออ ทำดีไป มันก็ความดีหรือคุณค่าที่เราส่งมอบให้ไปอ่ะ มันก็ไม่ได้เสียหลายไปนะ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะให้ผิดคน หรือณจังหวะนั้นน่ะ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการในสิ่งที่เรามอบให้ไปก็เป็นได้ อืม ก็ทำให้พี่แป้งก็เข้าใจในบุคคลนั้นเช่นกันค่ะ แต่ขณะเดียวกันพี่แป้งก็มามองอีกมุมหนึ่งในส่วนของพี่แป้งว่า เออ การที่เราหยิบยื่นสิ่งเหล่านั้นไปอ่ะ เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ เราไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาชื่นชมหรือมายกย่องอะไรเรามากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เราเพียงแต่ว่าเรามีความสุขใจในการหยิบยื่นสิ่งเหล่านั้นให้กับคนอื่นไปอ่ะ ก็ถือว่าเราได้ ได้ทำแล้วอ่ะ เออ มัน มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> คือ ด้วย ด้วยแบบ มันเหมือนกับว่าเราอะมีจิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้ให้อะค่ะ อืม แล้วบางทีอะให้ ให้มากไปอะ จนกลายเป็นว่าโดนด้อยค่าไปเลยอะค่ะ อย่างที่บอก อืม จนพี่แป้งต้องมาเรียนรู้การให้ ในวิธีที่ถูกต้องอะค่ะ ว่าให้ต้องให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนอย่างเงี้ยค่ะ อืม พี่แป้งก็ เอ่อ เรียนรู้ที่จะให้อย่างพอดีอย่างเหมาะสมอะค่ะ แล้วให้แบบในรูปแบบที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ในภายหลังอะค่ะ ก็คือ ให้ไปแล้วก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องอะไรยังไงกับเราอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ ไม่ต้องไปคาดหวังเลยค่ะ ไม่งั้นก็จะเจ็บปวด <laughs> คือมัน มัน มัน คือด้วยประสบการณ์เนาะ มัน มันทำให้เราเรียนรู้ว่า ให้ไปแล้วก็คือให้ไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ เป็นอะไรที่ต้องการการยอมรับจากผู้อื่นใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ ด้วยประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันหล่อหลอมให้เราอะ กลายเป็นตัวตนอีกเวอร์ชั่น ใหม่อะค่ะ ที่ว่า เราอะ ขอ ขอเพียงว่าเราอะได้ ทำสิ่งดีๆ หยิบยื่นให้คนอื่นไปแล้วอะ แล้วคนอื่นนั้นอะ จะรับหรือไม่ก็ ก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนะคะ แล้วเราได้ทำสิ่งนั้นแล้วอะ แล้วเราสุขใจหรือไม่ ถ้า ถ้าสุขใจก็ทำไป อ่า แล้ว ผลตอบรับมันจะเป็นยังไง ก็แล้วแต่เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการที่เรียกว่า เราไม่ได้คาดหวังว่า ใครจะมาชื่นชมยินดีเราหรือไม่อะค่ะ ก็เรียกว่า มีอิสระ จากการที่จะต้องมาหวัง พึ่งพาคำยินดีหรือคำชื่นชมจากบุคคลภายนอกอะค่ะ เราอะรู้ตัวเองว่าเราได้สร้างคุณค่ามอบสิ่งดีให้ ในสิ่งที่ตัว ที่เรานั้นคิดว่ามัน เป็นประโยชน์ เป็นการส่งมอบให้กับผู้อื่น เราก็ทำไปเลยนะคะ
และจะบอกว่าธรรมชาติของการทำความดีค่ะ มักจะเงียบงัน คนที่ได้รับอะค่ะ ก็คือมักจะไม่ค่อยมี feedback กระแสตอบรับอะไรสนองให้เรารับรู้เท่าไหร่ค่ะ เออ บางทีเขาอาจจะรับรู้ภายในใจค่ะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เอ่อ ตอบแทนเรายังไง หรือจะต้องกล่าวคำใดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้แบบ เอ่อ เข้าใจ ว่าอันเนี้ยมัน มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเลยค่ะ ที่เราจะต้องเจอ บาง บางครั้งนะคะ ก็คือมันเหมือนกับว่า บางทีก็เจอเหมือนกันที่แบบว่า ผู้รับก็ได้แต่รับฝ่ายเดียวเลย เออ ผู้ให้ก็ให้อย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่าเรา เรา เราก็ในเมื่อเราอยากจะเป็นผู้ให้ใช่ไหมคะ เราต้อง ทำใจกับเรื่องนี้ให้ได้ค่ะ เออ แล้วก็ เพียรทำความดีต่อไปนะคะ โดยที่ถือว่าเป็นการฝึกฝนให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่มีคุณ คุณลักษณะของความดีงามที่อยู่ภายในจิตใจ นะคะ ก็เรียกได้ว่า เรา เราอาจจะเป็นผู้ที่สามารถสร้าง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆให้กับ สิ่งรอบๆตัวเราได้มีความสดใสแช่มชื่นมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าทุก ทุกวันนี้นะคะ โลก โลกนี้นะคะ ล้วน เต็มไปด้วยพลังงานลบ เต็มไปด้วยคนจิตใจที่เรียกว่า คิดคำนึงถึงผู้อื่นน้อยลงอะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ หากเราเป็น คนจำนวนน้อยนะคะ ก็ขอให้มีความภาคภูมิใจในตนนะคะ ที่เรานั้น มีการสั่งสมบุญกุศลอยู่เนืองๆนะคะ แล้วสิ่งนี้ก็ไม่มีใคร มาพราก ไปจากเราได้นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นการเสริมสร้างธนาคารบุญของคุณให้มีการเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการเสริมสร้างทรัพย์สมบัติทางจิตใจให้มีการ งอกเงยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็บุญกุศลหรือบุญวาสนานั้นก็จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิตของคุณนะคะ หรือส่งผลให้ชาติหน้าของคุณนั้น ได้รับสิ่ง ที่เรียกว่า เป็นความมงคลของชีวิตอะค่ะ แล้วบางทีนะคะ มัน มัน มันอาจจะส่งผลถึงชาตินี้เลยก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ คือการที่คุณหมั่นกระทำความดีหรือมีการพัฒนาทางความคิดจิตใจสติปัญญาจิตวิญญาณคุณอยู่เนืองๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการที่จะทำให้คุณนั้นได้รับโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ หรืออาจจะเกิดเป็นเรียกว่าปาฏิหาริย์ของชีวิตก็เป็นได้ค่ะ หรือที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าคุณนั้นเป็นคนโชคดีก็เป็นได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าของเรานะคะ แต่มันรับรู้ได้ด้วยใจของเราเองค่ะ ว่าเรานั้นจะมีความสุขสงบ แช่มชื่น อิ่มเอม เปรมปรีอยู่ภายในจิตใจของตนนะคะ <laughs> แล้ว คือ และอีกอย่างนะ พี่แป้งอยากจะบอกว่าความดีนะคะ ทำไปเถอะไม่เสียหลาย ถึงแม้ว่าผู้คน เขาจะมองไม่เห็นค่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่อีกมิติหนึ่งอะค่ะ เขาอาจจะเฝ้ามองดูคุณอยู่เป็นได้นะคะ <laughs> ก็ขอให้หมั่นเพียรทำ ต่อไปนะคะ พี่แป้งก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วการที่เรานั้นถูกละเลยมองข้ามคุณงามความดีของเราไปนะคะ ก็อาจจะเป็นการฝึกฝนให้เรานั้นมีความเข้มแข็ง ทางจิตใจของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ เรานั้นก็จะมีภูมิต้านทานนะคะ แล้วเรานั้นก็จะ เอ่อ เป็นการที่จะช่วยลดการยึดติด จากปัจจัยภายนอกนะคะ ที่จะต้องมีใครมาชื่นชมยินดีกับเรานะคะ แต่เรานั้น จะรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ ว่าเรานั้น มีการ เสริมสร้างคุณงามความดีหรือมีคุณค่ามากเพียงใดค่ะ เรานั้นก็จะทำความดีโดยที่เรียกว่าบริสุทธิ์ใจนะคะ ใครจะชื่นชมหรือไม่ก็แล้วแต่เขาเลยค่ะ ใครจะรับสิ่งดีๆจากเราหรือไม่ก็อยู่ที่เขาเลยค่ะ เราก็จะไม่ได้ไปแบบคาดหวังหรือ เอ่อ แบบไป หวังผลผลลัพธ์ที่จะตามมาค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง จะ ส่งผล อะไรยังไง คือเหมือนกับว่าเราอะได้ทำสิ่งนั้นไปแล้ว ก็ถือว่าเรานั้นได้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ให้หรือผู้หยิบยื่นสิ่งดีให้กับผู้อื่นไปแล้ว แล้วเราก็จะสามารถรับรู้ได้จากภายในของเราค่ะ ว่าเรานั้นมีความสุขสงบใจมากยิ่งขึ้น มีความโปร่งโล่งเบาสบาย มีความแช่มชื่นที่อยู่ภายในใจของตนนะคะ โดยที่ เรานั้น สามารถสัมผัสได้ด้วยใจของเราเองค่ะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ จากที่เราเมื่อก่อนเราอาจจะมีความคาดหวังต้องการการยอมรับจากใครๆใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ค่อยไปสนใจตรงนั้นแหละ แต่เราอ่ะจะสนใจว่าเรานั้นได้ทำสิ่งนั้นแล้วหรือยัง แล้วเราทำไปเพื่ออะไร ทำไปแล้วเกิดประโยชน์กับผู้คนอื่นหรือไม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันส่งผลดีหรือไม่ดีกับตนหรือผู้อื่นอย่างไร อืม สิ่งเหล่านี้นะ เราก็จะไปมองถึงจุดประสงค์ในการลงมือกระทำความดีของเรามากกว่าค่ะ อืม แล้วส่วนผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นยังไง เราก็จะแบบไม่ไปอะไรตรงนั้นมากนักอะค่ะ อืม ก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ กำลังบุญหรือ อะไรที่มันจะมางอกเงยในภายหลังค่ะ เรา เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็ทำไปค่ะ โดยที่ ไม่ต้องไปคาดหวังถึงสิ่งที่จะตามมามากนักอะค่ะ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ อืม แล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ เราสามารถที่จะเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างหรือสามารถสร้างแรงบันดาลใจกับผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ค่ะ คือบางคนอ่ะเขาอาจจะมาเห็นหรือมาสังเกตเราก็เป็นได้นะคะ ว่าเราอ่ะเคยเป็นยังไงเมื่อก่อนเป็นยังไง หรือปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไง คือเราสามารถที่จะส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อผู้คนรอบข้างก็เป็นได้นะคะ โดยที่เขาอาจจะเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ เปลี่ยนไปในทางทิศทางที่เป็นบวกค่ะ ดังที่คำที่ว่าตัวตนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนนั่นเองค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ คุณรู้หรือไม่คะว่าบางครั้งนะคะ การ การ การกระทำความดีนะคะ ยังเป็นบททดสอบให้กับคุณอีกด้วยนะคะ บางครั้งนะคะ การที่ว่าเราอ่ะจะได้สิ่งนั้นมา คือบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใดๆอ่ะ เขาจะมาทดสอบคุณนะคะ ว่าคุณนั้นคู่ควรกับการที่จะได้รับสิ่งดีงามนั้นหรือไม่อะค่ะ เอ่อ หรือเรียกว่าผลบุญนั้นนะคะ แล้วการที่คุณนั้นถูกทดสอบนะคะ ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อที่ว่าจะได้รู้ได้ว่าคุณนั้นมีคุณสมบัติที่พร้อมรับสิ่งนี้แล้วหรือยัง หรือคู่ควรกับสิ่งนี้แล้วหรือไม่ หากคุณนั้นยังขาดคุณสมบัตินี้อยู่ คุณได้รับสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณก็อาจจะกลายเป็นผู้ทำลายสิ่งนั้นก็เป็นได้ค่ะ อืม ดังนั้นนะคะ ก็เป็นการที่ว่าการทำความดีนะคะ เป็นการที่ว่าคุณนั้นเป็นเพชรแท้แล้วหรือยัง เป็น เป็นคนที่ได้ถูกเจียระไนว่าคุณนั้นมีคุณสมบัติที่จะได้รับผลแห่งการกระทำความดีแล้วหรือไม่ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นการพิสูจน์ว่าคุณนั้นเป็นมนุษย์ที่แท้จริงแล้วหรือยัง ที่ได้มีการสั่งสมคุณสมบัติที่เรียกว่าเป็นดังร่มเงา เป็นที่พักพิง เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่ ดีงาม เมื่อนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปโพสต์ status หรือประกาศให้โลกรู้ว่าคุณนั้นได้กระทำคุณงามความดีมาขนาดไหนแล้ว แต่ ออร่าหรือแสงแห่งบุญที่เปล่งประกายออกมาจากตัวคุณนะคะ ก็จะประกาศก้องด้วยตัวของมันเองนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย ขอบคุณค่ะ